เส้นทางสู่ The International สองพันสิบสี่ ของทีม MiTH.Trust ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสิ้นสุดลงในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในรอบคัดเลือกเพื่อไปสู่สนามระดับโลกถึงสหรัฐอเมริกา ตลอด สี่ วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาประมวลผลกันครับ วันแรกของ MiTH.Trust ในรอบคัดเลือกนั้น ได้ดวลกับ เอ็ม วี พี Phoenix เรียกได้ว่าเปิดเกมในวันแรกได้ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่าจะเก็บแต้มได้ แต่ก็คงจะใจร้อนไปสักนิด จึงเสียท่าแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย แถมแพ้ในรูปแบบของเราที่น่าจะไล่ต้อนอีกฝั่งได้อีกด้วย ส่วนเกมต่อมาก็ดันไปเจอของหนักอย่าง Orange แล้วก็แพ้ไปอีก ทำให้พวกเขาต้องจบสองแต้ม แบบที่ไม่มีแต้มติดมือเลยสักแต้มเดียว แต่ทว่าตั้งแต่ในรอบที่สามที่ต้องเจอกับเซฟเฟอร์นั้น MiTH.Trust คุมเกมมาได้อย่างดี ไล่ต้อนจนอีกฝ่ายต้องจำยอมไปด้วยสกอร์ที่นำกันแบบขาดลอย ผ่านไปเฉือนชนะทีมไซเกมมิ่ง ซึ่ง MiTH.Trust จัดแผนเข้าทางกันได้พอดี สู้กันอย่างสูสีเล่นเอาลุ้นกันไปตามๆกันเลยทีเดียว เจอกันต่อกับทีม Expression แมตช์นี้เจอ MiTH.Trust วางฟอร์มไล่เบียดจนพ่ายไปอย่างยับเยิน ผลงานของ MiTH.Trust ที่ชนะ สาม เกมรวด ยังคงตึงตาทุกคน และมีความหวังว่า MiTH.Trust จะเข้ารอบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และปิดท้ายวันแรกกับ First Departure ซึ่ง MiTH.Trust ถูกไล่เดินเกมอย่างกระหน่ำจนเสียเปรียบในตอนท้ายจนต้องพ่ายแพ้ไป ทำให้วันที่สองของพวกเขาต้องลุ้นอย่างหนัก เพราะถ้าพวกเขาเก็บแต้มจากตัวเต็งอย่าง Arrow และ Mineski ทั้งสองเกมไม่ได้ จะทำให้พวกเขาตกรอบค่อนข้างที่จะแน่นอน วันที่สอง MiTH.Trust ยังต้องผ่านไปพบกับอีกสามทีมในวันนี้ พวกเขาทำผลงานออกมาได้ดีเหมือนปาฏิหาริย์ ในทีมแรกที่ต้องปะมือด้วยนั่นก็คือ Mineski ซึ่งเฉือนชนะมาได้ ต่อด้วยทีม Arrow Gaming ผู้ที่มีสถิติไม่เคยแพ้ แต่กลับต้องหยุดสถิตินี้ลงด้วยน้ำมือของ MiTH.Trust นั่นเอง แต่เรื่องน่ากลัวก็เกิดขึ้น เมื่อทีม อาร์ อาร์ คิว ที่เราเคยชนะมาตั้งหลายครั้งและตกรอบไปแล้ว กลับโชว์ฟอร์มร้อนแรงและจริงจังเล่นแบบ All In จนทีม MiTH.Trust สู้ไม่ได้ พ่ายแพ้เกมสุดท้ายไปแบบหมดรูป โอกาสเข้าสู่รอบต่อไปดับวูบแทบจะทันที ทางรอดทางเดียวที่เหลือก็คือต้องมารอด้วยการสาปแช่ง ให้ทีมใดทีมหนึ่งระหว่าง Orange และ Mineski แพ้คู่แข่งขึ้นมา แล้วไปแข่งไทเบรกแย่งโควต้าสุดท้ายเอา แต่ไม่ว่าจะเจอทีมไหนก็เป็นงานยากสำหรับพวกเขาอยู่ดี และแล้วเรื่องเหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อเราสามารถพลิกเอาชนะทีม Orange ที่เคยชนะเราในรอบแรกมาได้ แต่เรากลับไปแพ้ให้กับมิเนสกี้ที่เคยชนะมาอย่างน่าเสียดาย จนต้องมาลุ้นกันในรอบสุดท้าย ซึ่งถ้าหาก Orange เอาชนะมิเนสกี้ไปได้ในช่วงเวลาที่กำหนด เราจะเป็นฝ่ายที่ตกรอบไปในทันที เพราะแต้มทุกทีมจะเท่ากัน แล้วต้องวัดจากเวลาที่ชนะและแพ้คู่แข่งมาตัดสิน ซึ่งผลออกมา Orange ได้พ่ายแพ้ไป ทำให้ MiTH.Trust กับมิเนสกี้ต้องแข่งกันในรอบตัดเชือกเข้าสู่รอบตัดสินของสายล่างในวันถัดไป ในวันที่ สาม เป็นนัดชี้ชะตา MiTH.Trust เจอกับมิเนสกี้ในรอบสายล่าง แข่งกันแบบ สอง ใน สาม เกม ศึกแมตช์แรก MiTH.Trust ชนะไปได้อย่างเฉียบขาด โชว์ความเข้มในฝีมือครองใจแฟนคลับชาวไทยไปได้ ส่วนเกมที่ สอง มิเนสกี้คงจะจับทางได้ ไล่ต้อนสขาด ชนะกู้แต้มมาเสมอที่ หนึ่งต่อหนึ่ง เกม และตัดสินชี้ชะตาในเกมสุดท้าย MiTH.Trust กู้พลิกเกมชนะมิเนสกี้จนต้องถึงกับกุมขมับ ชนะปิดเกมไปในตอนจบที่ สองต่อหนึ่ง เกม ผ่านเข้าสู่รอบตัดสินของสายล่าง ที่ต้องเจอกับทีมแพ้จากสายบน นั่นก็คือทีม เอ็ม วี พี Phoenix นั่นเอง ไม่ใช่ วันสุดท้าย MiTH.Trust ต้องมาเจอกับ เอ็ม วี พี Phoenix ในรอบตัดสินของสายล่าง เกมนี้ MiTH.Trust เลือกใช้แผนที่ทีมตนถนัดใช้ ซึ่งดูค่อนข้างที่จะได้เปรียบ แต่ทว่ายังไม่เท่ากับความแข็งแกร่งของทาง เอ็ม วี พี Phoenix จึงแพ้ไปในแมตช์แรก แมตช์ที่ สอง ทีม MiTH.Trust ก็ได้พยายามอย่างเต็มที่สู้สุดใจ แต่ถึงยังไงก็ไม่สามารถโค่น เอ็ม วี พี Phoenix เพื่อตีแต้มเสมอลงได้ จบเกมไปในก้าวสุดท้ายก่อนรอบ Grand Final ถึงแม้จะน่าเสียดาย แต่ก็สู้มาได้อย่างเต็มภาคภูมิ สมกับที่เป็นทีมสุดยอดระดับต้นๆของประเทศไทยแล้ว